วิธีแปลภาษาจากออเดอร์นะคะ ก็คือ เราจะเอาก๊อปมาก่อน คัดลอกบางส่วนก็ได้ ถ้าเราจะแปลเป็นเฉพาะภาษาเนาะ เราก็ก๊อปเฉพาะส่วนที่เราจะต้องแปล ตรงนี้เครื่องดื่มใช่ไหม คัดลอกบางส่วน ก็แปล คัดลอกเฉพาะส่วนที่เราจะต้องแปลอะค่ะ อันนี้เนาะ โอเค แล้วก็ โอเค ส่วนนี้เนาะ คัดลอกก่อน เสร็จแล้วเขาบอกว่าเอาภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส เราก็มาที่แอปที่ชื่อว่า ChatGPT นะคะ ก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวล็อกอินนะคะ เข้าไปเนาะ ถ้าล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ มาหาว่า มีอะไรให้ฉันช่วยเหลือใช่ไหม เราก็บอกว่าแปลภาษา อะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อน กลับไปดูอีกที ภาษาอังกฤษกับฝรั่งเศส อังกฤษ ฝรั่งเศส ไว้ข้างล่างเมนูได้เลย โอเค แล้วก็เอาที่เราวางไว้นะคะ แล้วก็กดส่ง แค่นี้ อ่ะ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ คือเนี่ยมันก็จะแปลให้เราเลย มันก็ปล่อยมัน จริงๆ ถ้าไม่ได้เป็นแบบพรีเมียม มันก็สามารถใช้ได้เลยนะ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัด อันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสแหละ อ่ะ เสร็จแล้ว แต่ว่าประเด็นคือพี่อะอยากให้มันเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ไม่ง่วงครับ
อยากให้มันเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างเนาะ ก็บอกว่า เอาลงในแต่ละบรรทัด เพื่อที่จะให้มันเป็นแบบคำเดียวคำเดียว อย่างนี้เห็นไหมคะ มันก็จะอย่างนี้เลย ง่ายไหม ง่ายนะ ChatGPT อ่ะ มันง่ายมากเลย เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง เราอยากได้ภาษาอะไรเราก็ใส่ไป ก็เสร็จแล้วเราก็ copy ตัวนี้ค่ะ ไปให้ตัว R ทำนะคะ มันจะวุ่นวายกับน้องเค้กอีกนิดนึง ก็จะทำให้งานเราเร็วขึ้น เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จแล้ว แล้วหลังจากเนี้ย เอ้ย อันเนี้ยเราขี้เกียจป้อนคำสั่งมันนะ วิธีมันง่ายมาก มันจะอยู่ตรงขีดๆนี้นะคะ ให้ขีดๆตรงนี้นะ เพราะว่านี่มันใช้หลายคนเนาะ อันนี้หนูอาจจะแปลภาษาเนาะ หนูเปลี่ยนเป็นชื่อของหนูเลยก็ได้ เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นเค้กอย่างนี้ แปลภาษา คนอื่นจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับหนู ภาษาแล้วก็เค้ก เปลี่ยนชื่อกดขีดๆข้างบนนะคะ เห็นไหม แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ คราวนี้สมมติหนูจะเอาออเดอร์อื่นมาเนาะ พี่จะเอาออเดอร์อื่นให้ สมมตินี่จะเอาออเดอร์นี้ต่อ ก็อย่างที่พี่บอกเลยค่ะว่าเราจะเอาเราก็ก๊อปไปเฉพาะที่เราต้องแปลเนาะ คราวนี้ก็กดคัดลอก แต่จริงๆ ถ้าหนูใช้ ID กับพี่หนูก็เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดแปลภาษาเค้กนี่เลย เพราะถ้าหนูเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีอีเมลให้หนูใส่เนาะ เดี๋ยวหนูใส่เป็นอีเมลของพี่นะคะ คราวนี้หนูก็มาตรงข้อความตรงนี้นะคะ กดวาง แล้วก็กดส่งได้เลย อันนี้มันก็จะได้ฝรั่งเศสด้วยดิ เราไม่เอาภาษา เห็นไหมคะเนี่ย มันจะได้ภาษาฝรั่งเศสด้วย เราก็บอกเอาเฉพาะภาษาอังกฤษแล้วลองให้มันทำให้เสร็จก่อน พิมพ์ไว้ก่อนก็ได้ เอาเฉพาะไทย อังกฤษ แค่นี้เอง สนุกนะ ChatGPT อ่ะ เราก็ใช้มันไป จริงๆ มันจะมี เขาเรียกว่า มันจะมี ถ้าเราไม่ได้สมัครแบบพรีเมียมอ่ะ มันจะมีระยะเวลาของมัน มันจะมีจำนวนของมันว่าให้ทำได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย โอเค อ่ะ สมมติมันเสร็จแล้ว ประมาณนี้เนาะ แล้วพี่ก็กดบอกว่าเอาเฉพาะภาษาไทยอังกฤษ เนี่ยมันก็จะเหลือแต่ไทยอังกฤษให้เรา แค่นี้เลย ง่ายๆ นะจ๊ะ ลองดู